สวัสดีครับทุกท่านครับ เรา พูดผิดอีกแล้วขึ้นต้นก็พูดผิดเลยถ้าไม่พูดผิดไม่ใช่ผมสินะ เรามาอยู่กันกับเพลงที่2จังหวะสบายๆนะครับ เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ผมมีความชื่นชอบเป็นพิเศษผมว่ามันแบบดูแล้วน่ารักคล้ายๆผมยังไงก็ไม่รู้ คือว่า ผมเป็นผู้ชายละมุนละไมนิสัยเรียบร้อยว่านอนสอนง่ายคนหนึ่งครับ ผมเป็นผู้ชายที่ไม่มีความดื้อในนิสัยเลย ทีนี้เพลงนี้เนี่ยเวลาที่ผมหยิบมาร้องทีไรเนี่ยผมก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันน่ารักมุงมิงกุ้งกิ้งเหมือนสไตล์เรายังไงก็ไม่รู้ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่เป็นสายแบบนั่งชิลเที่ยวนะครับแล้วก็กินดื่มน่าจะคุ้นเพลงนี้นะครับน่าจะคุ้น สโลแกนห้องเราร้องได้ขอให้ร้องนำผมและเพื่อนที่ยังร้องไม่คล่องไปเลยนะครับท่านใดที่ยังร้องไม่คล่องมารวมกับ JC แล้วเดี๋ยวเราวิ่งตามเขาโอเคนะ intro มาน่าจะได้ใครร้องได้ร้องทั้งเพลงเลยครับใครร้องไม่ได้ผมขอท่อนฮุกเลยกันเนาะ เสือ11ตัวนะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ครับผม เพราะมีหัวใจไม่แข็งไม่อ่อน พอสาวออดอ้อนแค่มองก็สั่นก็ไหว ถึงบทจะรักจะชอบจะหลงสาวใด ทำไมมันง่ายเกินไป ยังไม่เข้าใจ ตัวเอง หัวใจก็มีแค่เพียงสี่ห้อง ไม่ไหวเดือดร้อนลุ่มเราทุกคราวทุกใจ สี่ห้องดวงใจหลายคนเบียดเสียดข้างใน ที่ยังไม่แน่นเกินไป ยังเหลือเผื่อไว้ที่หนึ่ง ไม่ใช่คุณแผนในเรื่องเจ้าชู้ไม่ได้ตั้งใจมันเกิดมาเองทุกคราวครั้งไปนี่ต้องเห็นใจ กันบ้างนะครับ แต่เรื่องความรัก รักจริงรักยิ่งจริงใจ ไม่ว่ากับสาวคนไหนผมให้ทั้งใจให้จนหมดตัว ถึงมองถึงเห็นเป็นเสือตัวหนึ่ง ถ้ามองให้ซึ้ง มีเพียงเสือ11ตัว เสือตัวสุดท้ายเขี้ยวเล็บยังไม่น่ากลัวเสือน้อยทั้งใจทั้งตัว เป็นเสือตัวที่11 ไม่ใช่ขุนแผนในเรื่องเจ้าชู้ไม่ได้ตั้งใจมันเกิดมาเองทุกคราวครั้งไป นี่ต้องเห็นใจ กันบ้างนะครับ แต่เรื่องความรัก รักจริงรักยิ่งจริงใจ ไม่ว่ากับสาวคนไหนผมให้ทั้งใจให้จนหมดตัว ถึงมองถึงเห็นเป็นเสือตัวหนึ่ง ถ้ามองให้ซึ้ง มีเพียงเสือ11ตัว เสือตัวสุดท้ายเขี้ยวเล็บยังไม่น่ากลัว เสือน้อยทั้งใจทั้งตัว เป็นเสือตัวที่11น่ารักไหมล่ะคุณ น่ารักไหมล่ะ เสือน้อยทั้งใจทั้งตัวเป็นเสือตัวที่11เพลงนี้เป็นเพลงที่ สุดฮิตสุดฮอตเลยนะครับ ในร้านกินดื่มร้านที่แบบสไตล์คันทรีนะครับ หรือว่าเราจะพบเจอบ่อยก็ในร้านหมูกระทะ ฝากเพลงนี้เอาไว้นะครับ เป็นเพลงที่2นะครับ ขอให้มีความสุขกับเพลงนี้นะครับ เสียงร้องใสๆน่ารักน่ารักของผมเอง ฝากให้ทุกท่านเอาเพลงนี้เอาไว้แล้วก็ร้องให้คล่องเลยนะครับ ร้องให้คล่องแล้วอยากจะเห็นทุกๆท่านแบบร้องเพลงนี้กันให้โดยพร้อมเพรียงกันนะ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับ ที่ให้ทิปหน้าช่องที่อยู่ตรงคำเพิ่มเติมอธิบายช่องที่ข้างใต้ชื่อช่องนี้ ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณที่แชร์ช่องนะครับ แชร์ช่องบอกต่อช่องบอกเพื่อนๆให้มาร่วมกันติดตามช่องนี้นะครับ เติบโตไปด้วยกันกับก้าวแรกของผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับทุกการกดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์คลิปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบในเพลงที่ผมร้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณในการอุปการะคุณของทุกท่านในทุกช่องทางด้วยครับ ขอบคุณมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับค่ะ ทั้งครับทั้งฮาก็วุ่นวายอยากจะขอบคุณนะครับ ทั้งฮาก็มาเต็มไปหมด คือร้องเพลงนี้เราจะเขินหน่อยๆยังไงก็ไม่รู้นะ ฝากไว้นะครับเพลงนี้เพลงที่2แล้วเดี๋ยวเจอกันกับเพลงหน้าเพลงปิดผมจะเลือกเพลงอะไรนะ See you for the next song นะครับเพลงปิดผมเลือกเพลงอะไรไปเดี๋ยวไปเจอกันนะครับเพลงนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายนะขอให้มีความสุขกับเพลงนี้ทุกคนนะคะบ๊ายบาย